เออเห็นไหมน้องก็ใส่ท็อปปิ้งให้เราเห็นไหม
ฮัลโหล
เอออยากน่ากินกินให้หมดนะสามแผ่นนะ
สวัสดีค่ะทุกคน อัสสลามุอะลัยกุมนะคะทุกคน วันนี้เปิดฉากมามาม่าก็เสียงไม่ค่อยดีนะทุกคน
กินให้หมดก็พรุ่งนี้กินได้ ตื่นเช้ามากินได้
อยู่บ้านมา สามสี่ วันแล้วค่ะไม่ได้ไปทำงานที่ออฟฟิศ
<laughs> ไข่ดาวบนรถ
มาม่าก็ติดพี่โคนะทุกวันครั้งแรกในชีวิตของบ้านเราครอบครัวเรา และนี่ก็เป็นการติดคนแรกของทั้งบ้านเลยนะทุกคนก็ติดกันมาหลายซีซั่นแล้วล่ะ
น้องไปไหนมายืนตรงนี้แม่ อืมมาตรงนี้มา
ทุกคนติดกันมาตั้งแต่นู่นปีจนนู่นแล้ว ตั้งแต่ปียี่สิบยี่สิบเอ็ดกันแล้ว
คนน่ากินเดี๋ยวไม่ต้องกินข้าวแหละ
เราเพิ่งมาติดเอาปียี่สิบสี่ถือว่าเป็นความ
โคตรน่ากินเออ
โชคไม่ดีของเราแล้วกันเนี่ย
มาตรงนี้มาคนน่ากินมาตรงนี้มาลูกมา
อันนี้ก็ถ่ายคลิปที่ถ่ายไว้ก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะรู้ว่าเราติดโควิด
อืม ไหนนะ
อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้เอาลงมาพอดีอยู่บ้านแล้วไม่ได้ไปไหนทุกคนก็เลยเอาคลิปที่ถ่ายมาแล้วมาตัดต่อ
มาตรงนี้ ค่ะค่ะที่น้องค่ะ
มาตัดต่อให้นี่แหละว่างมากๆก็เลยไม่ได้ทำอะไรวันก่อนวันนั้นนะเราก็พาน้องลินเขาก็อยากซื้อกินโรตีใช่ไหมอยากอยากเดี๋ยวนี้นางอยากกินโรตี ก็เลยพานางไปซื้อโรตีตอนวันอาทิตย์ช่วงเย็นๆนางก็เพราะความอยากเลย นางก็สั่งไปสามแผ่นเลยทุกคนสั่งโรตีไปอ่ะที่ร้านป้าแกหน้าปากซอยน่ะ
พูดเยอะจริงเลย
สามแผ่นใส่ไข่หนึ่งแผ่นใส่สตรอเบอรี่ใส่หนึ่งแผ่นใส่แยมบลูเบอรี่หนึ่งแผ่นแล้วก็ก็ก็โรยนั่นไม่อะไรท็อปปิ้งไงอ่ะทุกคน มาก็ทุกคนก็ยืนอยู่ตรงข้างๆที่เขาไปซื้อโรตีด้วยเขาก็โอ๊ยตกใจน้องบอกว่าน้องจะกินหมดเลยเหรอคะลูกน้องตัวเล็กกระจี๊ดเดียวดูสั่งเอาคนเดียวตั้งสามแผ่นจะไหวไหมคะลูกนางก็เตรียมปากเดินนั่นอีกนะบอกว่า
มาลินมา อ๋อเสร็จแล้วจ่ายตังค์แล้วเอารับของด้วยเอง
กินหมดค่ะกินหมดกินหมดตั้งสามแผ่นเลยค่ะ
มารับของไป
เนี่ยค่ะน้องก็ตัวเล็กจี๊ดเดียวค่ะ แต่จริงๆอะนะทุกคนนะไม่ได้ว่าจะกินหมดหรอกแต่ว่าเพราะความที่อยากไงเป็นคนอยากมากอยากโรตีก็เลยเอาอัดไป้สามแผ่น
ไหนมาน้อยโชว์มาดูดิ โอ กินได้หมดแล้วนะ
น้องอยากมาก็เลยจัดให้นะทุกคนอยากอะไรก็จัดให้เพราะความตัวเล็กเอากลับมาถึงบ้านนะนี่ก็นางก็นั่งกินไปนะคะทุกคนกินอันแรกที่โรตีที่ใส่ไข่ชอบมากมาย กินอันแรกก็จุกไปแล้วทุกคนอิ่มจุกๆไปแล้วไข่หนึ่งแผ่นโรตีหนึ่งแผ่นแล้วก็ก็ใส่เติมไข่แล้วก็ไปอีกฟองหนึ่งอาจจะไม่จุกได้ไงสองแผ่นที่เหลือคนที่รับผิดชอบก็คือมาม่านั่นแหละอีกโอ้ยทุกคนเหมือนเทศบาลยังไงก็ไม่รู้เลยฉันต้องมาเก็บกวาดให้กับนางทุกๆครั้งเลยเนี่ยก็เอาเข้าตู้เย็นไว้แหละอันหนึ่งแล้วเราก็น้ำลายไหลไงนั่งอยู่ก็เห็นลูกกินก็เลยอยากก็เลยต้องต้องเอาซะหน่อยครึ่งท่อนก็ยังดี แต่ที่อันเนี้ยอันนี้ก็เลย นางก็เลย request อีกอย่างหนึ่งบอกว่าอยากกินเส้นพอดีเราทำซุปเนื้อไว้ใช่ไหมทำซุปเนื้อใส่เนื้อต้มยำไว้ทีนี้ ก็เลยพอซุปเนื้อมันก็ต้มไม่นัวแล้วล่ะต้มไปตั้งวันเนื้อมันก็นิ่มนุ่มมากเลยน้ำซุปก็เป็นน้ำซุปเหมือนน้ำซุปกิมจิไปแล้ว นางก็เลยบอกว่าขอกินน้ำขอกิน เส้นด้วยก็กินเส้นที่ใส่น้ำซุปนี้ด้วยพอมากินก็หนึ่งช้อนหนึ่งคำโอ้โหบอกอร่อยมากค่ะอร่อยมากมายเพราะว่าเหมือนกินน้ำซุปน้ำบะหมี่น้ำมาม่าต้มยำเลย มันก็คล้ายกันนั่นแหละค่ะทุกคนแต่ไม่ใช่เอาเครื่องมาม่ามานะเป็นเครื่องน้ำซุปก้อนที่เป็นน้ำซุปต้มยำอ่ะทุกคน จกเอาจกเอาพอมาลองกับอันนี้นะ พอกินเส้นนี้โรตีที่วางอยู่ไม่กินต่อเลยนางก็เลยกลายมากินนายเนี่ยไอ้เส้นนี้ไปทั้งหมดเลยทุกคนเนี่ยไอ้เส้นไอ้เนี่ยไอ้เส้นเนี้ยกินหมดเลยนะนางก็เลยไม่ได้กินนู่นแหละโรตีโรตีก็เลยเป็นหมันคนที่ทำมาแก้หมันก็ก็คือหมาม้านี่เนี่ย <laughs> กินไปดูการ์ตูนไปนะทุกคนนางดูนางกินอย่างเนี้ย กินอะไรก็กินไอ้อยากให้กินร้อนๆเราก็เข้ามากินในห้องนอนกันทุกทีเลยกินแล้วก็นอนเปิดแอร์เนี่ยโดยนิสัยก็กลายเป็นคนนิสัยเสียกันไปแล้วทุกคนเนี่ย
น้ำไม่นั่นน่ะ
อ่านี้ หลังจากนั้นนะคะทุกคนผ่านไปอีกมื้อนึงแล้ว เราก็หมักไก่ไว้ใช่ไหมหมักไก่ไว้กับผงขมิ้นใส่เครื่องมัสซาล่าลงไปด้วยแล้วก็ใส่ผงขมิ้นไก่มันจะได้เป็นสีเหลืองแล้วก็มีกลิ่นเครื่องเทศอยู่ในนั้นทีเดียวใช่ไหมไม่ต้องมาใส่นู่นนี่นั่นแล้วก็ใส่เกลือใส่พริกไทยของเราก็ไปผสมมันก็จะกลายเป็นเราก็มาทอดไอ้นัวนี่คลุกคลิกคลุกคลิกคลุกคลิกก่อน แล้วทีนี้เราก็เอามากินกับข้าวที่เราทำไปข้าวหมกไว้นะทุกคน ทำไว้อย่างเนี้ยเดี๋ยวนี้ชอบทำอย่างนี้มันกินแล้ว มันอร่อยอ่ะแต่เราไม่ได้ใส่แป้งนะเวลาเราทำน่ะเราไม่ได้ใส่ป้งใส่แป้งอะไรลงไปนะ เราก็หมักผักไก่แล้วก็ใส่พริกเกลือใส่พริกไทยแล้วก็ใส่ผงมัสซาล่าผงมัสซาล่ามันก็จะมีทุกอย่างแล้วไงลูก ลูกผักชีพริกไทยใบกะวานอะไรต่างๆนานาที่เป็นเครื่องเทศแล้วก็มีผงขมิ้นเข้าไปด้วยหมักไว้ สามสี่ ชั่วโมงเสร็จแล้วเราก็มาทอดทอดทอดในหม้อทอดของเรานี่แหละ ถ้าทอดเราทอดไม่กรอบเราก็จะทอดไประดับหนึ่งเพื่อที่จะก่อนที่พอทอดระดับหนึ่งเสร็จแล้วเราก็เข้าไปทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันเพื่อที่จะ เก็บเอาน้ำมันที่มันทอดอยู่ในเนี้ยเอาออกให้หมดเลยอันนี้ทอดไว้เพื่อที่จะให้ตอนไปทอดหม้อไร้น้ำมันมันจะได้ไม่เป็นก้อนกันพอก็หม้อทอดไร้น้ำมันแล้วน้ำมันมันก็จะเนื้อไก่มันก็จะแยกชิ้นกันหมดเลย อันนี้ก็ไม่ได้ทิ้งนะน้ำมันที่ทำต่อเนี่ยน้ำมันที่เสร็จแล้วเราก็จะเอามา ทำไอ้นั่นต่ออะไรแล้วนะ ไอโจอะไรนะ ไอผัดผักบุ้ง เออ ทำน้ำเอามาทำที่เอาผัดตับผัดผักทำผักบุ้งไว้ ผักบุ้งไปซื้อของป้าแกมาวันนั้นน่ะ ที่เราไปเอาขวดไปขายกันน่ะ เอาขวดไปขายแล้วก็แลกเอาขวดไปแลกผักนี่แหละ ก็เอาผักบุ้งได้ผักบุ้งปลอดสารแกมานี่แหละ ก็ผัดผักบุ้งกับน้ำมัน แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวใส่อันนั้นลงไปนิดนึงประมาณดำผักบุ้งเฉยๆนี่แหละ ไม่ได้ใส่อะไรมากมาย ไม่ได้ใส่พวกเนื้อตรงเนื้อสัตว์ เพื่อที่จะเอามากินแก้เลี่ยนกับไอ้ที่เรา ทำไก่ทอดไว้นะทุกคนเนี่ย ทำนิดเดียว ทำกระติดเดียว ทำถ้วยเล็กๆ เพราะว่ากินอยู่สองคน คนอื่นไม่ได้อยู่ไง ไม่ได้อยู่บ้าน กินด้วยเล็กๆก็ดีกว่าไปลวกผักบุ้งกับน้ำเฉยๆใช่ไหม ให้มันมีน้ำซุปที่เป็นน้ำเค็มๆก็นิดหน่อย แล้วก็ใส่ลงไป แล้วมาผัดผัดคลุกคลิกคลุกคลิกคลุกคลิก แล้วก็มากิน ในขณะที่พูดนี่ก็ไม่ค่อยจะดีนะอาการ รู้สึกว่าจมูกอ่ะมันไม่ค่อยได้กลิ่นได้อะไรเลย เพราะว่าเพราะเป็นโควิดอ่ะ พอเป็นโควิดแล้ว จมูกมันไม่รู้รสชาติว่าได้กลิ่นกลิ่นอะไรเลย กลิ่นกลิ่นที่มันกลิ่นหอมๆไม่ได้ มันจมูกมัน ไม่มีความรู้ค่อยความรู้สึกอ่ะ รู้แต่ว่าเผ็ดอย่างเดียว กินแล้วคือเผ็ดเผ็ดเค็มอย่างเดียว นี่นี่กับข้าวที่ทำไว้เสร็จแล้ว อันนี้วันที่ทำอ่ะ วันที่ทำคือวันไม่ได้เป็นโควิดนะ วันนี้ที่ทำไว้เนี่ย ก็เลยกินแล้วแบบอร่อยอร่อยอร่อยนัวนัวกักๆเลยเนี่ย เนี่ยในที่ไก่ที่ทอดไว้ แล้วข้าวข้าวที่เราหุงไว้ก็เป็นกระหุงไว้ข้าวกับเป็นข้าวขมิ้นไง เราเราก็เอาไก่มากินเนี่ย เป็น เป็นข้าวหมกเนื้อข้าวหมกไก่ นี่ไก่ที่ทอดเมื่อกี้มีเนื้อผสมด้วยนะ แล้วก็ผักผักปลอดสาร ผักปลอดสารที่ให้ เอ่อ ซื้อมาจากร้านของป้าบ้านป้าแกนั่นแหละที่เอาขวดไปขาย เนี่ยนี่น้อง Nurine เขานั่งกินโชว์ให้ดูนะทุกคนกินโชว์ให้ดูซะเลยนะ เนี่ยกินยาวๆไปเนี่ย กินไปดูการ์ตูนดูโดเรมอนไปดูติดโดเรมอนหอมแงมรู้หมดทุกสิ่งทุกตอนของโดเรมอนเกิดปีไหนศตวรรษไหน นางค่อนข้างรู้ลึกแล้วทุกคน ก็ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งพวกเราด้วยนะ เพื่อให้รับชมคลิปต่อไปของพวกเรา เพื่อให้ วันใดวันหนึ่งตามเป้าหมายแล้วน้อง Nurine มาอาจจะได้เป้าหมายแล้วจะได้มีรายได้มีค่าขนมให้เด็กน้อย ผู้คนนี้ด้วยฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกคน รักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งบ๊ายบาย ลืมบอกตอนจบนะทุกคน เนี่ยเมื่อเนี่ยอันเนี้ยคือยาที่ม้าไปโรงพยาบาลมาที่ได้มาจากยาที่คุณหมอให้เกี่ยวกับที่ไปตรวจโควิดมา โอ้ยเยอะแยะล้านแปดได้มาเกือบสองสามพันนะทุกคนดูทียาเยอะมากเพื่อนๆยังตกใจเลย บ๊ายบายนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ รักนะจุ๊บจุ๊บฝากด้วยนะ Beyond Nurine Family รักนะปุยปุย